สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium สาม หกตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่กับบอสแม่ทัพเทพสวรรค์นะครับผู้พิทักษ์ค้อน <laughs> นะครับยังล่า บอสหาชุดอยู่นะครับแต่ว่าริบหรี่เหลือเกินวันนี้ตกรองเท้าข้างเดียว นะครับตกรองเท้าข้างเดียว คู่เดียวไม่ใช่ข้างเดียวนะครับตก จะให้สี่ทับสี่ก็ไม่ให้นะครับเขาก็ให้แค่หนึ่งทับหนึ่งอันนี้เมื่อวานนะครับอันนี้เมื่อวาน เมื่อวานได้รองเท้ามาหนึ่ง สอง สามได้รองเท้ามาสามคู่และเสื้อมาตัวหนึ่ง สงสัยตัวผมมีบั๊กแน่เลยตั้งแต่เช้ามาได้รองเท้ามาคู่หนึ่งนะครับวันนี้ นะครับก็เลยทำคลิปดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมดีกว่านะครับของไม่ตกเราก็ทำคลิปได้เหมือนเดิม <laughs> ตกมากตกน้อยก็อยู่ที่กำลังใจนะครับถ้าตกเยอะก็ได้ ทำคลิปเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีไฟแต่ถ้าตกน้อยก็ทำคลิปเยอะเหมือนเดิมนะครับถึงไฟจะน้อยว่าไปนู่นเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้ยิ้มได้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ นานๆทีจะมีเกมที่เราชอบนานๆทีจะมีเกมที่เราได้เล่นนะครับเราก็พยายาม ให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับให้มีความสุขทุกๆครั้งที่เราได้เล่นเขานะครับก็อย่าให้เขาเล่นเราก็แล้วกัน <laughs> ให้เราเป็นฝั่งเล่นเขาฝ่ายเดียวก็พอนะครับถ้า ให้เขาเล่นเราแล้วเราอาจจะเหนื่อยนะครับถ้าเราเล่นเขาเนี่ยถ้า เราพอนะครับเราก็สามารถพักหายเหนื่อยได้เนาะก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็จะคุยเรื่อง ค่าหลบหลีกนะครับของชุดเกราะ ที่เพื่อนหลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วล่ะนะครับแต่หลายๆคนก็อาจจะสนใจแต่หลายๆคนก็อาจจะ ไม่สนใจหรืออาจจะมองข้ามไปนะครับค่าหลบหลีกนั้นมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับในการหลบหลีก skill ของบอสนะครับแล้วก็หลบหลีก skill ของพวกลูกน้องของบอสพวกเนี้ยนะครับ จะทำให้เรานั้นมีชีวิตรอดในการล่าบอสได้สูงขึ้นนะครับและให้เรามีชีวิตรอดในการ war กับเพื่อนๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับค่าหลบหลีกเอามาจากไหนดูยังไงนะครับค่าหลบหลีกนะก็คือดูจากพวก ชุดเกราะเรานะครับเพื่อนๆก็ดูเอานะครับนี่ชุดเกราะนะครับชุดเกราะนี่อัตราหลบหลีกของผมอยู่บวกเก้านะครับอยู่บวกเก้า อันนี้ก็คือหมวกนะครับเสื้อก็บวกแปดนะครับบางตัวนะครับบางตัวไปถึงบวกสิบสองบวกสิบสี่แล้วก็มีแล้วนะครับแต่อันที่ผมบวกสิบสองเนี่ยผมขายให้ตาแดนไปนะครับ เจ็ดสิบห้า เอ็ม สี่ รูนะครับที่แรกว่าจะใช้เองนั่นแหละนะครับพอดีเห็น แต่แดนให้ราคาเยอะหน่อยแล้วผมก็พอดีไม่มีเอ็มด้วยช่วงนั้นนะครับ เนื่องจากว่าตีของแหกแหก แหกเยอะมาก แล้วก็ เอ็ม ขาดมือนะครับ เหลืออยู่ติดตัวประมาณช่วงนั้นอยู่ประมาณแค่ ห้า เอ็ม นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องขายไป ทีแรกว่าจะไม่ขายจะเก็บไว้ใช้เองนะครับ เพราะว่าอัตราหลบหลีกอัตราหลบหลีกเนี่ยมันประมาณ สิบสอง ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ จะเก็บไว้ใช้ แต่เมื่อเวลาเงินมันขาดมือก็จำเป็นต้องขายไปแบบเสียดายเสียดายนะครับ ตอนนี้ยังล่าไม่ได้เลยนะครับ ได้แค่หลบหลีกแค่บวกแปดนะครับ ชุดใหม่ๆหลังๆมาถ้าเพื่อนเลือกได้นะครับ ก็ให้หลบหลีกสักสิบขึ้นนะครับเนี่ยพวกอัตราหลบหลีกให้ได้สักสิบขึ้นเห็นไหมครับ ตัวล่างๆสุดแถวอยู่ประมาณล่างๆสุดนะครับ แถวบรรทัดที่สี่จากล่างขึ้นไปบนนะครับ นะครับ จากที่สะบั้นปกป้อง สิบสอง พลังป้องกัน สิบหก พวกเนี้ยแล้วก็มาบรรทัดที่สี่นะครับ ก็จะได้อัตราหลบหลีกตรงนี้นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ รองเท้านี่อยู่ประมาณ สิบ อยู่แล้วนะครับ อัตราหลบหลีกจะมีอยู่ประมาณ สี่ ชิ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่ผ้าคลุมนี้เป็นผ้าคลุมคลาสหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ อัตราหลบหลีกอยู่ ห้า นะครับ ก็ถือว่าเยอะ แต่ หลายๆคนก็อาจจะมอง ข้ามไปว่าผ้าคลุมเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยยังไงนะครับ ดูดีๆ นะครับ อัตราหลบหลีกผ้าคลุมใหม่คลาสหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อยู่ที่ สิบ นะครับ ขึ้นมา ห้า เลยนะครับ ขึ้นมา ห้า เลย สูงมากนะครับ ดีมากเลยนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับ เมื่อเปลี่ยนผ้าคลุมใหม่เนี่ย จะทำให้อัตราหลบหลีกเพื่อนขึ้นมากระโดดมา ห้า นะครับ ก็จะทำให้การ ไม่โดน skill ของบอส สูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้เรารอดในการล่าบอสนี่ดีขึ้น และทำให้เรารอดในการ war เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้เน้นค่าตรงนี้นะครับ ก็สามารถลองได้นะครับ ก็สามารถลองได้ เพราะว่าผมนี้ลองมาแล้วนะครับ ลองกับบอส ลองกับอะไรมา ก็เลย มีอะไรดีๆ ก็เลยอยากมาทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนนะครับ ว่าการเปลี่ยนผ้าคลุม การอัปเดตตัวเองอยู่เรื่อยๆนั้น ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญ เพราะว่า ทำให้เรานั้นมีความทั้งถึกนะครับ ทั้ง หลบหลีกเก่งนะครับ ปกติหลบหลีกเก่งเนี่ยเราก็จะมองไปสายตีโต้เนาะนะครับ สายตีโต้ที่อัพตีโต้นะครับ ที่อัพตีโต้ อัพค่าตีโต้นะครับ ว่าจะหลบหลีกเก่งนะครับ แต่บางทีตีโต้นี่ก็อาจจะหลบหลีกได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ มันเป็นหลบหลีกของตัวเรานะครับ แต่ถ้า เป็นอัตราหลบหลีกของชุดเกราะก็จะเป็นอัตราหลบหลีกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นมีความถึกขึ้นนะครับ แล้วก็หลบหลีกจาก skill บอสได้ดีขึ้นนะครับ ก็ เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ <laughs> ตัวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ น่าจะได้ของมานะครับ นี่ ได้รับเกราะบู๊สงคราม บู๊สงคราม บู๊สงครามดูสักหน่อยดิ อะไรเอ่ยนะครับ ถ้าเกราะอันนั้นก็จะเป็น นี่จากกลนะครับ อัตราหลบหลีกสาม อัตราหลบหลีกสาม สิบสองเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมสิบสองพวกเนี้ยนะครับ พยายามหาให้มันเยอะๆนะครับ ให้มันเยอะๆเนี่ยบางตัวเนี่ยมันสุ่มได้นะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะเหมือนกันทุกตัวนะครับ อันนี้เก้า อันนี้เก้า นะครับอันนี้ไม่มีเห็นไหมอันนี้ไม่มีดูชุดเกราะตัวเองดีๆนะครับ ว่ามีไหมนะครับ ถ้าไม่มีนี่เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ ให้มันมี ให้มันเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยขึ้นมาได้สักห้าสักสิบนะครับ จะทำให้เรานั้นมีโอกาสรอดชีวิตนะครับ ในการ ล่าบอสในการวอลเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลยนะครับ ได้เสือโอเค นะครับ อย่างตัวนี้ผม ก็จะพยายามไล่เปลี่ยนอยู่แต่เป็นสี่รูเสียดาย นะครับ ไอตัวหนึ่งตัวที่หลบหลีกเยอะๆก็ขายให้น้องนนท์ไปนะครับ น้องนนท์ไปแลกไม่ใช่ขายแรกๆกับผ้าคลุมทอง อันนี้ก็เก็บนะครับ พยายามเน้นให้มันมีกันแล้วกันนะครับ มีน้อยมีมาก แต่ขอให้ แต่ขอให้มีนะครับ อันนี้หลบหลีก อันนี้หลบหลีกหกเห็นไหมฮะมันจะต่างกัน นะครับ แต่ก็จะพยายามไล่ๆนะครับ ไล่ๆอันนี้หลบหลีกสองเห็นไหมมันจะต่างกันนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ อันนี้หลบหลีกสองเนี่ยมันจะต่างกันมากเลยนะครับ พยายามไล่ๆเปลี่ยนไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคนไหนที่ อันนี้หลบหลีกสิบนะครับ ยังไม่ได้ตีเลือดนะ ถ้าตีเลือดข้างละ เลือด ระดับหกก็น่าจะประมาณเพิ่มเลือดขึ้นมาอยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่านะครับ ตอนนี้กายอยู่ สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบหก ถ้าได้เลือดอีกประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ประมาณเลือดประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ กายตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆไล่ไปนะครับ เพื่อนๆจะได้ อ่ะจะได้ถึกนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ แตงแตงแตง ขอให้ตก ป้ายช้าง อยากได้ช้าง